นะครับผมปีก1.70 เมตร ตากล้องบอกให้บินนิ่มๆหน่อยก็เลยพยายามจะบินให้ใกล้ๆฮะ ปกตินี่ เครื่องร่อนมันจะต้องบินไกลๆเนาะอันนี้ตากล้องบอกให้บินใกล้ๆ แต่ตาล่อนดีครับลำนี้ ทำกับมือเลย ไม่ค่อยสวย แต่บินโอเค ดับเครื่องได้ดับเครื่องก็ร่อนดีครับ ไปไกลพอดีใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ ก็เลยไม่ค่อย ซูมไม่ค่อยได้ ก็ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย โชว์อัตราร่อนมานะ ก็บินเหมือนลักษณะจริงๆแล้วก็เล่นเหมือน 3D ก็พอเล่นได้สนุกสนุก จะลองฮอป 3D เลย ขอโชว์ความเร็วหน่อย alarm ร้องแล้วครับ alarm ร้องแล้ว ขอบินอีกหนึ่งรอบจะขอตัวลงละตอนนี้ แต่ร่อนดีครับใช้ได้ เฉียวยอดไม้ได้ด้วย เด็กเริ่มจะเสียเด็ก ลงแล้วครับลงแล้วครับนุ่มๆครับนุ่มๆครับนุ่มๆครับ ว้าย ไม่เกิด